นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มังกรริเด็ดดอกฟ้า แต่งโดย Anutta ตอนที่ ยี่สิบสอง เปรี้ยง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ร่างของทั้งคู่ล้มลงบนพื้นพรม แต่อีกฝ่ายถูกกระสุนปืนนั้นจะเป็นใคร ทั้งจิระและสหัสวัตต่างจ้องสบตากันด้วยความอาฆาตแค้น และฝ่ายที่ล้มลงนั้นก็คือสหัสวัต เขาเจ็บเลือดนองตรงท้องของเขา ดวงตาเดียวรีจ้องมาที่เธอ กรี๊ด พี่มังกร การศินีกรีดร้องดังลั่นบ้าน เธอแทบจะขาดใจตายไปเสียตรงนั้น ความรักของเธอที่เพิ่งจะเริ่มก่อตัวต้องพังทลายลงอีกแล้วหรือ เพราะคนใจร้ายคนนี้อย่างนั้นหรือ หนีไป เขาไม่คิดห่วงตัวเองเลยแม้แต่น้อย เธอวิ่งถลาเข้ามาหาเขาไม่ยอมหนีไปไหนใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าเขาจะสั่งให้เธอทำว่าอย่างไร เธอก็ไม่สนใจคำสั่งนั้น พี่มังกร เธอผลักจิระจนคนใจร้ายล้มก้นจ้ำเบ้า ก่อนที่เธอจะคว้าร่างใหญ่โตของคนที่เธอรักแนบอก พี่มังกรอย่าเป็นอะไรนะคะ เมรีของพี่มังกรร้องไห้สะอื้น เธอหายเมาเป็นปลิดทิ้ง ไอ้พี่จิระ ไอ้คนใจร้าย จิระจ้องเธออย่างกับคนไม่เคยเห็น แต่มันไม่คิดว่าจะฆ่าใคร มันแค่อยากเข้ามาแบล็กเมย์หญิงในดวงใจ มันแค่คิดวางแผนการให้ตนเองได้มีความสุขกับเธอ และถ่ายวิดีโอเอาไว้ เพื่อเอาภาพพวกนั้นมาขู่ ไม่ให้เธอมีทางเอาตัวรอด ในเมื่อมันมีวิดีโอบทรักที่เขาขู่จะเอาไปเผยแพร่ ถ้าเธอยังคิดจะทิ้ง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่มันคิดไว้เลย แต่เมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องทำมันต่อไป มันลุกขึ้นกระชากร่างบอบบางให้ลุกขึ้น และพาเธอออกไปกับมัน ทั้งที่เธอทั้งดิ้นรนและกรีดร้อง เจ้านายจะดีหรือครับ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ตกลงกันไว้ ลูกน้องของมันพูดออกความคิดเห็นด้วยความเสียว ด้วยน้ำเสียงสั่นกระท่อนกระแท่นเพราะเจ็บปวดที่สหัสวัตทำร้าย ตาของมันยังมองคนเจ็บที่จมกองเลือดกระเสือกกระสน เอื้อมมือคว้าหาการศินีจนสุดมือ ก็ดีนะสิวะ เร็วเข้าเถอะ มึงแบกไอ้เวรนั่นออกไปด้วย เดี๋ยวพ่อมึงสืบมาถึงตัว จิระพูดแล้วแบกร่างของเธอขึ้นบ่า ทำท่าจะออกไปจากบ้าน เปรี้ยง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด มันโดนที่ไหล่ด้านขวาของจิระจนมันทรุดล่าง ร่างของหญิงสาวจึงกลิ้งหลุนๆลงบนพรมอีกครั้ง เธอไม่สนใจแล้วเวลานี้ ใครจะยิงใครเธอก็ไม่สน เธอรีบคลานเข้าไปหาร่างที่ชุ่มเลือดบนพื้น พี่มังกร เธอรีบควานหาโทรศัพท์ในกระเป๋าของเขา ฮัลโหล แจ้งเหตุค่ะ มีคนถูกยิงค่ะที่บ้าน เทพสัทธาพิทักษ์ เธอแจ้งตำรวจด้วยเสียงสั่นปนสะอื้น อีกมือก็จับมือเขาไว้ ไม่สนใจว่าข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สหัสวัตเอื้อมมือมาหาเธออีกครั้ง มือของเขาชุ่มโชกไปด้วยเลือด แต่ยังพยายามเช็ดน้ำตาให้เธอ เครื่องสำอางเลอะหมดแล้ว เขาบอกเบาๆ เจ็บจนแทบพูดไม่ออก แต่ก่อนตายก็ยังอยากเห็นใบหน้าของเธอ ดอกฟ้ากลางดวงใจของมังกร เธอรีบจับมือเขาไว้สะอื้นไห้ไม่หยุด ก่อนที่แทนจะเข้ามานั่งอยู่ในอีกด้านของตัวเขาเพื่อดูอาการของมังกร และรายงานอาการแก่ทีมแพทย์ที่อีกฝ่ายต้องติดต่ออย่างรวดเร็วเพราะเป็นตำรวจ เธอประคองศีรษะของเขาวางบนตัก ก้มหน้าลงจูบเขาเพราะกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้อีก กุ๊กไก่ กุ๊กไก่รักพี่มังกรอดทนไว้นะคะ ห้ามตายเด็ดขาด กุ๊กไก่ขอสั่ง เธอร้องไห้จ้า อย่างเอาแต่ใจ จนเขาต้องฝืนยิ้ม แม้จะเจ็บสักแค่ไหนก็ตาม พวกแกไปไหนมา เขาหันมาอาฆาตทศและแทน ที่สามารถคว่ำชายสามคนมัดเอาไว้รวมกันอยู่หน้าห้อง ผมก็ไปสอบสวนไอ้รอปภ เพราะสงสัยว่าทำไมมันถึงได้ควบกะ ส่วนไอ้แทนมันเจอว่าคนสวนกับคนรับใช้ถูกวางยานอนหลับทุกคนเลยครับ พอได้ยินเสียงปืนพวกเราก็เลย ทั้งคู่จนปัญญาจริงๆ เพราะไม่คิดเลยว่าจะเสียรู้ไอ้จิระ เขาสะอึกด้วยความเจ็บปวดเพราะแทนพยายามห้ามเลือดให้ก่อนที่เขาจะตายเพราะเสียเลือดมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่มากทีเดียว ตำรวจและทีมแพทย์มาถึง ใช้เวลา ประมาณสิบนาที แต่มาถึงตอนนี้สหัสวัตก็เสียเลือดไปเยอะแล้ว ทีมแพทย์นอกจากจะช่วยคนถูกยิง ยังต้องช่วยคนที่ถูกยา วางยานอนหลับกันทั้งบ้าน ตำรวจสอบสวนคนร้ายที่ยังเหลือเพียงคนเดียว ส่วนกาญสินีได้แต่นั่งกอดเข่า รออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน แม้ว่าสหัสวัตยังมีสติ แต่เขาก็มีภาวะเสียเลือดมาก ทศและแทนก็ต้องเดินเรื่องคดี ไม่มีหยุด เพราะฉะนั้นทั้งอิฐและธิดารัตน์จึงถูกตามตัวมาให้อยู่ช่วยกับเธอ หญิงสาวกำลังเสียขวัญเป็นอย่างมาก และเมื่อได้พบกับจุน ที่จ้องมาที่เธอ เธอจึงโกรธแค้น ที่ลูกชายของผู้ชายที่เธอเรียกว่าลุงทำกับเธอแบบนี้ เขาพรากคนที่เธอรักไปคนหนึ่งแล้ว อย่างน่าสงสัยแม้จะยังจับไม่ได้ แต่เธอก็มั่นใจว่าจะต้องเป็นจุนแน่ๆ และนี่ยังเกิด ยังจะคิดมาพรากพี่มังกรของเธอไปอีก คนใจร้าย เธอเอ่ยออกมาอย่างแค้นเคือง จุนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะไม่เคยรู้เรื่องของลูกชายมาก่อน แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ เมื่อเธอต่อว่าเขา ซ้ำเธอยังไม่คิดจะมองหน้าเขาอีกด้วย จิระโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปหลายกระทง เช่นว่าบุกรุกในเคหสถานยามค่ำคืน อนาจารพยายามฆ่า และอีกหลายเรื่อง ทำเอาคนเป็นพ่อปวดหัวกับการกระทำของลูกชาย ต้องเดินเรื่องกันวุ่นวายไปหมด และทุกคนก็ซัดทอดมาที่จิระ ที่เป็นต้นเรื่องเพียงคนเดียว เพราะทั้งหมดก็ถูกจ้างวานมาอีกที พี่มังกรเป็นยังไงบ้างคะ กาญสินีที่ไม่ยอมไปไหน ถึงกับผวาร่างเข้ามาจับมือเขา เมื่อเห็นเขาเริ่มกระพริบตาปริบๆและขยับตัวช้าๆ อาการสลึมสลือมองคนที่เขารักด้วยดวงตาอันดีปรือ แม้จะเจ็บแต่พยายามเก็บอาการนั้นไว้ เพราะไม่อยากให้เธอเป็นห่วง พี่ไม่เป็นไรมากหรอกครับ หิวน้ำจัง เขายังบ่น แม้เสียงจะแหบแห้ง เธอรีบเปิดขวดน้ำใส่หลอดให้เขาดูด ช้าๆนะคะ เธอเตือนเขาเบาๆ แต่เพราะคอแห้งจัดจึงสำลัก หญิงสาวจึงรีบเช็ดปากให้เขาอย่างไม่นึกรังเกียจ เธอจับมือเขาแนบแก้ม กดเรียกพยาบาลและเล่าเรื่องของคนในบ้านให้เขาฟัง เพื่อให้เขาไม่เป็นห่วงมากนักว่า มารดาของเขายังปลอดภัยดี เมื่อได้นอนพักผ่อน อยู่ห้องใกล้ๆกันนี้เอง แต่ไม่ได้บอกว่าโทรแทนปิดข่าวไม่ทันจนเป็นข่าวดังไปทั่ว เพราะตอนนี้ทั้งคู่เป็นที่น่าสนใจต่อ สื่อมวลชนและประชาชนคนอื่นๆ จบแล้วนะคะ มังกรริเด็ดดอกฟ้าตอนที่ ยี่สิบสอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ อย่าลืมนะคะ ตาขอเรื่องเดิมเนาะ เรื่องชมผู้สนับสนุน อ่า เพราะว่าตาก็เหลือแค่พวกคุณเท่านี้แหละที่ดูคลิปของตานะคะ ถ้าได้ฟังก็ได้โปรด ช่วยเหลือตาบ้างนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ